มากินจุนำกันเด้อจ้าพี่น้องจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนจ้า มาจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้สาวปลาสิพาไปตำร้านแซ่บๆ อีกแล้วจ้า
มามื้อนี้สาวปลามาเดิกแหน่จักหน่อยจ้า บ่น้อยล่ะจ้า เดิกคักเดิกแน่พุ้นล่ะจ้าพี่น้องจ้า <laughs> มามื้อนี้ลุงลุงจะพามากินร้านลาบโต๊ะแดงจ้าพี่น้องจ้า ลาบโต๊ะแดง ลาบร้านอาหารแซ่บๆ ในขอนแก่นจ้าพี่น้อง นั่งชิลๆ นั่งเอาวิวเอาบรรยากาศเนาะจ้ะ พิกัดร้านเนาะจ้ะ นี่จ้ะ ลาบโต๊ะแดง บ่แม่นบ่มีคนเด้จ้ะพี่น้องจ้ะ คือเขามานั่งข้างในนี่จ้ะ คนเยอะแยะ คนหลายอีหลีจ้ะ ขนาดมาตั้งแต่หัวค่ำเด้นี่จ้ะพี่น้องจ้ะ ป๊าด คนจั่งใดจั่งเกือบเต็มโต๊ะ มา สาวปลาสิพามาเบิ่งเมนูอาหาร ฉ่ำมากพี่น้องจ๋า ลุงลุงบอกว่าวันนี้อยากกินอะไรแบบชิลๆ เบาๆ ซอฟต์ๆ พะนะ เอา จัดไปจ้า ร้านนี้ลุงแนะนำอีกแล้วจ้า เมนูอาหารเสิร์ฟล็อตแรกจ้า มาพร้อมแจ่วจ้าพี่น้องจ้า แล้วสาวปลาก็สั่งไป 10 อย่างเนาะจ้า นี่ เผลอไปอีกเทื่อหนึ่งพู้น ลุงเฮียกับหลานเพิ่นจ้า ลุงเฮียก็คือไปเปย์หลานจ้า พาหลานไปซื้อตุ๊กตาอีกแล้ว จักว่าหลานอยากได้ หลานก็เป็นบ้าตุ๊กตาอีหลีจ้าพี่น้อง เอา เมนูที่สองมาจ้า เนื้อแดดเดียว หมูแดดเดียว อันนี้ก็คือเมนูเดอะเบสจ้ะพี่น้องจ้า ป๊าด เนื้อย่างโคขุนจ้ะพี่น้องจ๋า ลุงลุงก็คือสั่งมา 15 ไม้ ฉ่ำไม่ไหวจ้า ตำมาจ้า อันนี้สิเป็นตำปลาร้าเนาะจ้ะ ตำลาว เออ ตำลาว สาวปลาเว้าผิดจ้ะ หมูแดดเดียว แล้วก็อันแนวแซ่บจ้ะพี่น้องจ๋า แนวสาวปลามักนี่จ้ะ ไส้กรอกเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า มาฮอดสาวเปียโนน้อยเพิ่นก็ได้กินก่อนหมู่จ้ะ สาวปลาก็ฟ้าวป้อนลูกก่อนเนาะจ้ะ เดี๋ยวจั่งของจั่งนำทีหลังจ้ะ มื้อนี้นำหนักบ่ได้เด้อจ้ะ เพราะว่าบ่แม่นบุฟเฟ่ต์ โอ้ย มื้อนี้สาวปลาเป็นอีหยังคือเว้าลิ้นเป็นพันๆ กันอยู่จ้ะพี่น้องจ้ะ วันนี้ก็คือไม่ใช่เมนูบุฟเฟ่ต์นะจ๊ะ เมนูแบบเบาๆ เบาๆ เบาๆ อีหลีจ้ะพี่น้องจ้ะ สาวเปียโนน้อยก็ติดใจไส้กรอกจ้ะพี่น้อง เบิ่ง แซ่บหลายหรือแม่นตายข้าว หิวข้าวทั้งแม่ทั้งลูกจ้ะพี่น้อง แล้วจั่งใดกินเอากินเอาจ้ะ ป้อนข้าวลูกแล้วเรียบร้อย คิวสาวปลาจ้ะพี่น้องจ้ะ ลุงลุงบอกว่าอยากกินอะไรสั่งมาเลย ลุงลุงว่า สาวปลาก็จัดไปซอยจุ๊หั้นนะ ป๊าด พี่น้อง แนะนำเลยจ้ะพี่น้องจ๋า แนะนำอีหยัง แจ่วเพิ่นแซ่บอีหลีจ้ะ แจ่วขมๆ ใส่กับซอยจุ๊ สาวปลากับข้าวเหนียวจ้ำมมงับมมงับเลยจ้ะพี่น้อง บ่มีไผกินนำจ้ะ ถามว่ากินบ่ลุงลุง กินบ่ บ่ ลุงเฮียกินไหม ไม่พะนะ ถามพี่ต้อม พี่ต้อมก็ว่าบ่กินจ้า สาวปลาก็เลยนำผู้เดียว อันมือลอยหยิบนี่แม่นแฟนเด้อจ้า เพิ่นอยากซิมนำ เอาให้เพิ่นซิมนำจ้า ตอนหนึ่งมีการขึงตาใส่เขาอีก <laughs> ย้านเขาแย่งกินจ้าพี่น้องจ้า ป๊าด สาวปลาเบิดข้าวเหนียวเป็นห่อกว่าๆ พุ้นจ้าพี่น้องจ้า ห่อเกือบครึ่งพุ้นละจ้า ข้าวเหนียวสองสามห่อ สั่งข้าวเหนียวไปเก้าเนาะจ้า เก้าห่อ มากันอยู่หกคนจ้าพี่น้องจ้า เนื้อโคขุนย่างสาวปลาก็เบิดไปสามสี่ไม้ผู้เดียว ป๊าด เห็นดำๆ จั่งซี้บ่แม่นอีหยังเด้จ้าพี่น้องจ๋า มันเป็นคล้ายๆ ซอสที่เพิ่นหมักมั้งพี่น้อง บ่แม่นมันไหม้เด้จ้าพี่น้อง แต่ว่ารสชาตินี่คือฉ่ำจริง ป๊าด กินนี่ละมุนละลายลิ้น ละลายในปาก โอ้ นายเจ้าของเว้า เว้าลิ้นพันกันหรอ เป็นตาตัดลิ้นถิ่ม แต่ว่า <laughs> มื้อนี้สาวปลา ป๊าด ซดตำบักหุ่งบักอย่างคักจ้ะพี่น้องจ๋า แซ่บคักแซ่บแน่ตำบักหุ่ง หรือแม่นเจ้าของหิวข้าวจ้ะ <laughs> คือสิแม่นหิวข้าวอยู่ดอกจ้ะ นี่จ้ะ จัดไปไม้ที่สาม โอ้ย ไม้ที่สี่ละตัวนี่
เพราะว่าไม้แรกสาวปลาฝากไว้นำแฟนเนาะจ้ะ กินที่แรกๆ นั่นเอาไปไว้จานเราเนาะจ้ะ <laughs> บัดหาอยู่นี่อีกสามเนาะจ้ะ เป็นสี่แล้ว สาวเปียโนน้อยเพิ่นก็มักผู้สาวนักร้องจ้ะ จักคักบ่คัก สาวนักร้องก็เป็นตาฮักตาฮักพี่น้อง ร้องเพลงก็ม่วนม่วนจ้ะ มาเอาบรรยากาศชิลๆ อีหลีจ้ะมื้อนี้ <laughs> ชิลฉ่ำจ้า เพิ่นก็เที่ยวเที่ยวไปจอบผู้สาวนักร้องอยู่จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ขออนุญาตเอาลงเด้อจ้ะพี่นักร้อง <laughs> ร้องเพลงม่วนอีหลีจ้ะ นี่ ทั้งงามทั้งร้องเพลงม่วนจ้ะ นี่จ้า นางเปียโนน้อยขอทิปลุงเฮียไปให้ผู้สาวนักร้องจ้า ลุงเฮียก็เลยให้ทิปหลานจ้ะพี่น้องจ้า เอาไปละเขินบ่กล้าเอาให้พี่เพิ่น <laughs> ได้มาจูงมือแม่ให้พาเอาไปจ้ะพี่น้อง คักหลาย จักแม่นสิมักสาวหรือมักบ่าวล่ะลูกสาวปลานี่ <laughs> เห็นผู้งามๆ บ่ได้เขินตาหน่ายจ้ะ ให้ทิปสาวนักร้องแล้วก็ออกมาซ่าอยู่ทางนอกจ้ะ อยู่ข้างในวุ่นวายหลายจ้ะพี่น้องจ้ะ ได้เวลาเต้นละจ้ะ ป้าป้าก็จัดเต็มจ้า พาหลานสาวเต้นจ้าพี่น้อง เอาละจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้สาวปลากะมาดึกแต่ก็มานะคะ <laughs> มาเบิ่ง สาวปลาสิพามาเบิ่งร่องรอยอารยธรรมในการกินมื้อนี้ เบิดตำบักหุ่งไปสี่จานแบบฉ่ำๆ จ้ะ ซดคักซดแน่ ซดคือหิวคือฮอดนี่ล่ะจ้ะพี่น้องจ้า เบิ่งจ้ะผลงานตำบักหุ่ง ตำซั่วเบิดสองจาน ตำลาวจานหนึ่ง ตำหมูยอจานหนึ่งจ้ะ ต้องขอบพระคุณสปอนเซอร์หลักผู้ใหญ่ใจดีของเราวันนี้ ลุงๆ ก็เป็นคนจ่ายนะจ๊ะ น้องเปียโนน้อยก็ขอบคุณค่ะแบบใหม่พัชรีจ้า